ถามจุดแข็งจุดอ่อนจำเป็นหรือไม่ คำถามยอดฮิตสัมภาษณ์งาน สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ HumanSoft Podcast จากที่ HR เปิดรับสมัครพนักงานจนมาถึงขั้นตอนของการสัมภาษณ์ ก็จะทราบกันดีใช่ไหมล่ะคะว่าการถามจุดแข็งจุดอ่อนนั้น ก็จะอยู่ในคำถามการสัมภาษณ์ แล้วทำไมจุดแข็งจุดอ่อนถึงเป็นคำถามยอดฮิตในตอนสัมภาษณ์งานล่ะคะ ก็เป็นเพราะว่าส่วนใหญ่การสัมภาษณ์งานมักให้ผู้สมัครตอบคำถามเรื่องจุดแข็งจุดอ่อน เพื่อที่ HR หรือกรรมการจะได้รู้จักตัวตนของผู้สมัครมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นการวัดทัศนคติของผู้สมัครแล้ว ยังดูว่าจุดแข็งจุดอ่อนของผู้สมัครเป็นแบบไหน และผู้สัมภาษณ์อาจจะอยากดูว่ามีไหวพริบในการตอบคำถาม พร้อมทั้งการแสดงออกทางภาษากาย ก็จะเป็นสิ่งสำคัญด้วยนะคะทำให้ผู้สัมภาษณ์สามารถประเมินอะไรได้หลาย ๆ อย่างจากคำถามนี้นั่นเองค่ะ และจุดแข็งจุดอ่อนจำเป็นไหม จำเป็นมาก ๆ เลยล่ะค่ะ การถามคำถามเกี่ยวกับจุดแข็งจุดอ่อนของผู้สมัคร ช่วยให้กรรมการเห็นถึงทักษะ ความสามารถ ประสบการณ์ และคุณสมบัติที่ผู้สมัครมีว่าตรงกับความต้องการของตำแหน่งงานนั้นหรือไม่ จึงเป็นคำถามที่บ่งบอกถึงวิธีคิด มุมมองของผู้สมัคร อีกทั้งยังเป็นการบ่งบอกวิธีคิดในการแก้ไขปัญหาด้วยนะคะ มุมมองที่มีต่อข้อจำกัด และวิธีการรับมือกับปัญหาของผู้สมัคร ที่สามารถใช้ประเมินความเหมาะสมของผู้สมัครกับองค์กร ซึ่งคำถามนี้ช่วยให้กรรมการเห็นว่า ผู้สมัครสามารถปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมองค์กรได้หรือไม่ค่ะ เห็นถึงทักษะการสื่อสารและการนำเสนอของผู้สมัคร การที่ผู้สมัครสามารถสื่อสารความคิดเห็นของตนเองได้อย่างชัดเจนและตรงประเด็น ให้กรรมการได้เห็น แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการสื่อสาร ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็มีความสุขนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การวิเคราะห์คำตอบจากคำถามจุดแข็งจุดอ่อนนั้น ในการสัมภาษณ์งานของผู้สมัคร เป็นเพียงแนวทางการประเมินผู้สมัครเบื้องต้น นอกจากนี้เท่านั้นค่ะ HR ควรพิจารณาจากบริบทอื่น ๆ ประกอบกับการตัดสินใจเลือกพนักงาน เช่นความสามารถ ประสบการณ์ทำงานของผู้สมัคร ลักษณะงานที่สมัคร และวัฒนธรรมองค์กร และสิ่งที่สำคัญในการสัมภาษณ์งาน HR ควรเป็นผู้ฟังที่ดี และผู้สัมภาษณ์งานที่ดีค่ะ เพื่อนำมาวิเคราะห์คำตอบอย่างรอบคอบ และเป็นกลางในการคัดเลือกพนักงาน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน และพบกับเราใหม่ตอนถัดไป จะเป็นเรื่องอะไรกดติดตามไปด้วยนะคะ